สวัสดีจ้า วันนี้เราเดอะสัตว์ เอ้ย เราเดอะแก๊งสัตว์ต่างๆ มาเที่ยวทะเลกันนะ นี่ตัวแรกเลย มาโชว์ตัวเลย Frog กบอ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 บ frog กบ Zebra ม้าลาย zebra ม้าลาย Buffalo ควาย Buffalo ควาย Cow วัว Cow วัว Elephant ช้าง elephant ช้าง มองไม่เห็นหน้าช้างนะ Lion สิงโต Lion สิงโต Turtle เต่า Turtle เต่า Dinosaur ไดโนเสาร์ Crocodile จระเข้ bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ